รหัสหลัก vs รหัสรองเฮือเฮือเฮือ รหัสรองก่อนละกันเนาะไปไปเริ่มที่รหัสรองกัน เออเริ่มเกมมา เข้ามาปุ๊บมีเพชรอยู่จำนวนหนึ่งอ่าแล้วก็เอาไปแลกเป็น emerald โลโลโลเฮ้เฮ้แต่เสียงสะท้อนทำไมจะเอ็กโคทำไมฮะไม่ดีเลยอ่า เสร็จแล้วเราก็เปิด auto click ขึ้นมาแล้วก็ปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็กดแม่งเลยเย่ เอา emerald มาสักจำนวนหนึ่งแล้วกันเนาะเออสักประมาณ ห้าพันไหม ห้าพันไหมหรือ สามพัน ดี ห้าพัน ละกันเนาะโอเค ปึ๊บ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 อ่าประมาณนี้ โอเคเสร็จแล้วว้าไปที่สุ่ม นี่สุ่มเลยไป นี่เป็นไงเป็นไงห้าหกโอ้โห ไอ้เหี้ยครั้งเดียวได้โอ้โหไม่อยากจะโม้เออ รหัสรองเนี่ยเนี่ยไหนไปดูรหัสหลักกันสินี่นี่นี่ต้องโชว์กันเออโชว์กันว่าได้จริงอยู่ไหนวะหาแป๊บ อ่าอยู่นี่เองเจอแล้วภาพไม่โหลดอ่ะโหลดแล้ว ปึ้ง ใส่ถอดแล้วก็ใส่เข้าไปเออนี่ โคตรเท่เลยเห็นไหมกูโคตรเท่เฮ้อขี้รัวกู เป็นไง เออครั้งเดียวได้นะเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะโม้ นะไปดูรหัสหลักกัน มา รหัสหลักนี่มีขี้รัวน้อยอยู่ นี่เอาขี้รัวมาเป็นไอ้นี่เนี่ยแบบที่แบบเรียกไงอะขอเพิ่มดวงเพิ่มดวง you know เพิ่มดวงนะกดครั้งแรก เออ อือหือ เค็มไม่ได้โอ้เป็นลม ไม่เป็นไรอ่ะครั้งสองเออเออเออ storage แป๊บหนึ่งเออ อ่ะมาครั้งที่สองปึ้ง เออ โอ้ เกลือ ไม่เป็นไรยังมีอีกครั้งที่สาม ฮึบ ปึ๊บ โอ้โหแม่งเค็มจังวะ เฮ้ยมึงได้เหมือนรหัสรองเลยดิ ไหนดูครั้งต่อไปแป๊บหนึ่งเพชรหมดปั่นก่อนจังหวะนี้ต้องปั่น เอาให้หมดเอาให้หมดเพชรกูเนี่ยเอาให้หมดเลยเอายัด emerald ให้หมดกูต้องเอาขี้รัวให้ได้จังหวะนี้เอาขี้รัวให้ได้ เออเอาขี้รัวเพื่อขี้รัวเนี่ยเออหมดแล้วไอ้เหี้ยเกลี้ยงตูด มาห้าพันเพชรไม่ได้กูกระทืบแอดมินแล้วนะ <laughs> เออ โอ้ โอ้มันเค็มมันเค็มจริงเบย มันเค็มเกินไป โอ้ย inventory เต็มอีกแล้วมารอบต่อไปรอบที่เท่าไหร่แล้ววะปึ๊บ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 โอ้ เค็มอีกแล้ว บาดามันต้องไม่เค็มสิ รอบต่อไป ปึ๊บ ปึ๊บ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 ยังไม่มาปึ๊บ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 โอ้เค็ม มันเค็มอีกแล้ว inventory เต็มอีกแล้วเอ้ย มา ปึ้ง คราวนี้แหละได้แน่นอน ฉันเชื่อในพลังของเทพเจ้ามังกือ ปึ๊บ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 เฮ้อได้สักทีไอ้เหี้ยหมดไปเจ็ดพันเพชร ใช่ไหม สองพัน เหลือสองพันใช่ไหมสุ่มสามพันอ่ะหมดไปห้าพันเพชรกับไอ้รหัสนู้นสุ่มรอบเดียวได้ นี่คือนะฮะ อืม นั่นคือ นี่คือ อะไรคือวะ ไม่ใช่ เอ่อ รหัสรองแม่งโชคดีกว่ารหัสหลักซะอีกนะฮะ อืม นั่นแหละฮะ อืม อืม ดูดิ เอกที่กูสุ่มได้ โอ้โห ยาวเป็นหางว่าว เปิดสักสองฟองแล้วกัน ปึ้ง กูเดาว่าเกลือ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย เกลือจริงด้วย เศร้าว่ะ อีกรอบนึง กดแม่งเลยแล้วกัน กูเด็กดีพอ เออ เกลือจบแล้วกันเนาะ ไป ไปเถอะ ไป